อ่ะกลับมาสู่รายการผมจะรั่วนะฮะใน อี พี ที่สี่กันแล้วสำหรับลำคำถามทั้งหมดนะตอนนี้เราผ่านมาแล้ววันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สาม
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
วันนี้เข้าสู่วันที่สี่ยังคงอยู่กับในเรื่องของคำถามเหมือนเดิมนะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าตอบได้
ครับ อืม ไม่ได้อะไรเลยก็ไม่รู้จะตอบทำไมนะ
ไม่ได้อะไรเลย นะ ก็เข้าสู่คำถามเลยกันอย่างรวดเร็วเอายังเหรอยัง
ยัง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 ครับผมแต่ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีอย่างลีโอครับผมติดตู้เย็นมันกว่าและสาหร่ายอบกรอบครับผมสไตล์เกาหลีอย่างมาชิตะของแท้แน่นอน
เอาอะไรก่อนครับ อ๋อ ครับผม อืม โอ้
นะฮะอ่ะขอบคุณเสร็จแล้ว
ต้องขอขอบคุณด้วยครับผมคำถามในรอบนี้ยังคงสนับสนุนโดย
อืม
เจ บี Computer Group นะแหล่งรวมสินค้า
อุ้ย
ไอ ทีนะครับผมถูกต้อง
ชั้นนำ อ่ะ
นะเข้าสู่คำถามกันเลยดีกว่าครับผมคำถามในวันนี้เนี่ย
เป็นยังไง
วันที่สี่แล้วผมขอถามว่าผู้เล่น pubg คนไหนครับผม
อืม
ไม่มีมารยาท
ไม่มีมารยาทอ่ะโหถ้าผมพูดไปเขาจะเสียใจหรือเปล่าผู้เล่นกับโจนั้น
อืมมันเป็นคำถามไม่เฉย
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดมาลุย
งั้นผมขอตอบไปที่ noadra
คิด ทำไมอ่ะ
เด็กมันมันค่อนข้างแบบทะเลน
ทะเลนอ๋อ
เออทะเลน ไม่ค่อยมีมารยาทแน่นอนตอนนี้
ผิดไม่ใช่
อื
โมด้าไม่ใช่
มอย่างนั้นน่าจะเป็นนูริน
ยังไม่ถูกไม่ใช่นูริน
อืมไม่ใช่อีกเหรอโคเนซี่
โมนาซี่เหรออุ้ยยังไม่ใช่อยู่ดี
อ่ะผมยอมก็ได้งั้น
ยอมเหรอเดี๋ยวผมเฉลยให้
อ่ะเป็นไรพูดมาสิ
เฉลยให้
นี่เหลืออะไรวะน้า
จับแจ๊บจับแจ๊บ
คืออะไร เฮ้ยจะจอบแจ๊บมันไม่มีมารยาทยังไงครับเนี่ย
กินข้าวเสียงดัง
อ๋อจอบแจ๊บจอบแจ๊บแม่คิดไม่ถึงจริงๆอืม
เอ อ ปกติต้องแบบเคี้ยวเบาๆหน่อยอันนี้คือแบบ เคี้ยวเสียงดังนะไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะบนโต๊ะมารยาทบนโต๊ะอาหารนะเออประมาณนี้นะ
โอ้โห อ่า เอออธิบายอยู่
แต่ว่าถ้าเคี้ยวมาชิตะเนี่ยคือจะเคี้ยวดังแค่ไหนก็ได้นะเพราะว่าเขาแบบอบมากรอบจัดตรงนี้เคี้ยวนี่แครบดังไปยันโอ้ยข้างล่างชั้นหนึ่งเลย
นะฮะ กรอบ อ๋อ โอ้ยเฉียบเฉียบนะเออแปลว่าผมแพ้คุณอีกแล้วคำถามนี้
เออนะ แพ้อีกแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเอาคืนนะในแต่ว่าเอาคืนในเบรกหน้าแล้วกันเพราะว่าถ่ายทอดสดตอนนี้รออยู่นะไปดูถ่ายทอดสดกันก่อนครับ
นะ เดี๋ยวผมเอาคืนจริง ได้ได้ ครับ ไปฮะมา
อ่ะ
เบรกนี้ถึงคราวผมละ
ครับ ถึงคราวคุณแล้วใช่ไหม
คุณอาร์ตครับผมคำถามของคุณน่ะมันอาจจะทำให้ผมตอบไม่ได้
อืม ครับ
แต่คำถามของผมเนี่ยคุณก็จะตอบไม่ได้เช่นเดียวกัน
โอ้โหเอาคืนอ่ะ
นะ ครับผม
ครับผม
สนับสนุนโดย เจ บี Computer Group คำถาม
อ่ะ
ยอดฮิตของเรามาแล้วคุณพร้อมหรือไม่
ถูก ครับ พร้อมอยู่แล้วพร้อมเสมอ
พร้อมแค่ไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมร้อยยี่เลย
คุณว่าตอบได้ไหม
ตอบไม่ได้
อ้าวตอบไม่ได้แล้วพร้อมได้ไง
ไม่ยอมตอบตอบได้สิ
ตอบได้นะ
ครับผม
ตอบไม่ได้โดนอะไรโดนอะไร
ไม่ได้อะไรเลยก็ไม่ต้องโดนอะไรนะ
อ๋อ โอเค
เออ
งั้นคำถามที่ผมจะถามคุณก็คือเกี่ยวกับนักกีฬา
ครับ
pubg เหมือนกัน
อ่า
คำถามมีอยู่ว่า
ครับผม
นักกีฬา pubg คนไหนชอบขับมอเตอร์ไซค์เป็นชีวิตจิตใจ
โอ้โหชอบขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
ครับ
โลกนันสมาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะเอ็กคูลูเซีย
อ้าวทำไมถึงเอ็กซ์คลูเซีย
ไม่รู้เพราะเห็นเขาขับนี่ไง เอสพันไง อืมมัน
อ๋อ ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ยาวๆมันบด
โอ้โหตำนานไปแล้วปล่อยเขาไปไม่ใช่ครับผิด
นานๆไม่ไม่ใช่อ่ะ
ผิดผิดผิด
คุณเฉลยดีกว่าไม่ถูกสักทีครับผม
ให้เลยนะ เจ้าแมน
ทำไมฮะ
เจ้าแมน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  ยังไงเฉียบปะ
ดูทรงจะเป็นเครื่องสองจังหวะใช่ไหม
โอ้โหสองสูบตรงนี้
นะฮะโอ้โหถือว่า
คุณก็แพ้ผมเหมือนกัน
ยากอยู่ข้อนี้ยากอยู่ดีเลย
คำถามผมดีปะ อ่ะก่อนจะจากกันวันนี้ผมอย่าลืมติดตามการแข่งขันมันๆนะผมทุกวันอังคารพุธ
ครับผม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้นะจนถึงวันที่แปดสิงหาคมนี้นะครับผมและต้องขอขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีอย่างลีโอติดตู้เย็นมันกว่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ครับ อืม ครับ อืม
เจ บี ครับผมแหล่งรวมสินค้า ไอ ที ชั้นนำและมาชิตะสาหร่ายอบกรอบสไตล์เกาหลี
ครับผม
นะครับผมขอบคุณครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย